โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเออ เอ่อสอนทำ Sukuna นะครับผมใน map เอ่อ เอ ที พี นั่นเองนะครับผมนะเป็น map ของผมเองนะครับผมนะ ซึ่งสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า map นี้ map ใครก็ไปดูคลิปเอ่อที่แล้วของผมได้นะว่าแบบนี้มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะอ่ะวันนี้ก็ผมก็จะมา เอ่อสอนทำ Sukuna แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคำใบ้ Easter egg กันนะแต่ว่าตอนนี้ไม่บอกนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอนทำ Sukuna ก่อนนะเออมา ซึ่งวิธีการทำ Sukuna ผมจะได้เลยนะผมให้ทุกคนไปที่เกาะทะเลทรายตรงนี้นะอ่ะไปเลยนะผมนะ เหมือนตอนนี้ยัง ไม่มีผลที่มันบินได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะหรือว่ามีวะเดี๋ยวแป๊บนึง ตอนนี้เหมือนจะมีผลแสงเข้ามาแล้วนะตอนนี้ ขอสุ่มเอาผลแสงแป๊บนึงนะครับ อ่านี่พิกะ อ่าผลแสงสามารถบินได้นะผมนะเนี่ยนี่ นี่นะ สามารถบินได้อย่างนี้เลย อ่ะ พอทุกคนมาถึงที่เกาะ เอ่อทะเลทรายให้ทุกคนตีโกโจไปนะครับผมนะตีโกโจไปเลย อ่ะตีไป ตีไปจนกว่าจะ drop ในส่วนของ orb โกโจนะครับผมนะพอไม่ได้ถึงทุกคนได้ orb โกโจพวกให้ทุกคนไปที่เกาะ summon boss นั่นเองนะซึ่งเกาะ summon boss อยู่ตรงไหน เกาะ summon boss อยู่ตรงนี้ครับผมข้างๆกันเลยนะฮะแล้วก็ไปเลยนะ นี่ แล้วก็ไปที่เกาะเอ่อ เกาะ summon boss เลยนะอ่า พอทุกคนมาถึงที่เกาะ summon boss นะครับผมนะให้ทุกคนเอา orb โกโจมาเสกตรงแท่นตรงนี้นะครับผมนะก็ตอนตีก็ save spawn ไว้ด้วยนะครับผมนะเผื่อตายนะโอเคตรงนี้ขออนุญาตเปิด god นะเพราะว่า Sukuna แม่งตีอย่างแรงเลยนะครับผมนะ อ่าตรงนี้ขออนุญาตเปิด god นะอ่า อ่าเดี๋ยวตีโชว์แล้วนะนะซึ่ง stat ผมก็ ค่อนข้างที่จะพอเพียงสำหรับการ one shot มันนะฮะหรือเปล่าวะ ไม่รู้มันหนึ่ง อ่าวันนี้จะเพียงพอสำหรับการ one shot ไปละ อ่ะ นี่ไงพึ่ง หุยขนาดนี้ยังไม่ one shot อีก ไม่ได้แล้วว่ะคนดู หนึ่ง ว่ามันต้องมากกว่านี้ โอเค อ่านี่ แล้วก็เนี่ยครับจะมีโอกาส drop เอ่อในส่วนของ หมัด Sukuna อยู่นะฮะซึ่งโอกาส drop อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มัน drop ง่ายจังวะ เออ ก็รีบหานะเดี๋ยวอาจจะปรับโอกาสให้มันยากขึ้นนะเออ ก็ที่มานะครับโอเคซึ่งคำใบ้ Easter egg ก็คือ สีเขียวนั่นเองนะผมอ่าคำใบ้ Easter egg ก็คือสีเขียวนั่นเองนะผมนะอ่าซึ่ง Easter egg แล้วกดแล้วจะได้เบลี มหาศาลนะแล้วก็จะได้ของ Easter egg ลับมาด้วยนะอ่าโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอห้าสิบไลค์นะคลิปนี้ถ้าไม่ถึง ร้องไห้โอเคครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ลืมรีวิว Sukuna นะครับผมเอาใหม่เอาใหม่นะอ่า Sukuna นะผมนะมีทั้งหมดสาม skill นั่นเองนะครับผมนะซึ่งคลิปที่เราก็รีวิวไปแล้วนะอ่ะ skill Z นะครับผม เป็นการปล่อยเอ่อเป็นการตัดตัดไปสามชึกนะตัดแบบชึกชึกไปเลยนะครับผมนะนี่ นี่ผมไม่เบาเพราะผมอัพไม่ได้อัพหมัดนะถ้าอัพหมัดก็จะแรงขึ้นนะอ่าเดี๋ยวไปดู อ่า นี่ ก็เป็นการตัดไปข้างหน้านะผมต่อไป skill X เป็นการปล่อยลูกไฟครับปึ้ง ประมาณนี้ครับผมต่อไป skill C ครับผมเป็นการ เดลเชงไค นะ เนี่ย ไม่มีเสียงเพราะเดี๋ยวลิขสิทธิ์นะฮะ โอเคนะนี่คือ skill ของ Sukuna damage โอ้โห my god เยอะมากเยอะกว่าดาบ อู อี ไอ คนดูนี่ดาบ อู อี ไอ ยัง damage ไม่เท่า Sukuna นะเออ บอกเลยว่า Sukuna เนี่ยของแท้นะ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน <laughs> ขอห้าสิบไลค์เมื่อกี้ลืมอัดเอ่อตอนรีวิวนะโทษโทษ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับผม